ส่งเสียงดังๆครับพี่น้อง
สำหรับพรพระสุธรกับแก้วมณีทองนะครับจะไม่กลับสายน้ำนะครับขอเที่ยวเดียว เดียวนะครับ
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
มาแล้ว ออกมาจากพ้นไปประเภทมาชิงชนะประเภท30 ฝีพายชิงด้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแม่ย่าจันมีรำน้ำแดงกับปูแก้วกับคำรำน้ำเงินต่างคนต่างไปต่างคนต่างมีต่างไปที่จิตผ่านมาได้ประมาณ80 เป็นได้จะดูไม่ออกจะบอกไม่ได้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้าย
หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายท้ายเป็นท้ายแล้วเที่ยวนี้ชิงชนะเลิศนะครับเรือเล็กนักไม่เกิน30 ฝีพายระหว่างบัวแก้วกาบคำอยู่ร่องน้ำแดงอยู่ร่องน้ำแดงครับชิงกับแม่ย่าจันมีแม่ย่าจันมีบายแม่จ๋านะครับเอาละเว้ยคู่ขี้สูสีกันดูไม่ออกยังบอกไม่ได้หัวก็เพียงหัวท้ายก็เพียงท้ายมีเท่าไหร่ใส่ไม้หมดแล้วเว้ยบัวแก้วกาบคำว่ายังไงเอาแม่ย่าจันมีก็ว่ายังไงพายบนพายเบียดกันยี่กันขึ้นมาเอาละคู่ขี้สูสีกันแล้ว
เอาละคู่ขี้สูสีกันแล้วบัวแก้วกาบคำบัวแก้วกาบคำเรือนี้ระดับจากบ้านปากคุณบายวันจำบักเจอกับแม่ย่าจันมีในร่องน้ำน้ำมันแห่งวัดกลางของเรานี่เองครับต่างคู่ต่างคู่ขี้สูสีสะกิดกันมาลอยลำคลองเตี้ยผู้หอยฟงมาผักกบชวาลงไปก่อนดูตามสายตาท่านผู้ชมผู้ใจแล้วก็ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้สัตว์กันมาอย่างดูเนี่ยระเบิดเถิดใครจะเป็นผู้เป็นเจ้าเป็นบัวได้มาก็ดูกัน
เอา หัวเพียงหัวหายเพียงท้ายตายเป็นตายใส่กันเข้าไปอัดเข้าไปพ่อจะยอมกันแล้วกันโอ้ชิงชนะเลิศประเภท30 ฝีพายบอกว่านับกันหัวเพียงหัวไหลบอกไหลเพียงไหลเสียดไหลสีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแล้วจ้า
เอาละครับดูตามสายตาแล้วก็เดินตามบนตามมีตามกันยี่ยี่แม่ยาจันมีแม่ย่าจันมีแล้วตียาจันมี จันมีจันมีจันมี จันมี
หัว
เข้าเส้นชัย
โอ้ย เรือรอบนี้นะครับ คู่ขี้สูสีเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวรอต้องว่ามันใจกันสูสี
นะครับในเที่ยวแรกนี้ครับเรือชิงชนะเลิศประเภท30
อันนี้มัน
ฝีพายครับ กรรมการตัดสินออกมาแล้วเรือที่ชนะครับเป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับ แม่ย่าจันมีฝ่ายแม่จ๋าแห่งวัดกลางเป็นผู้ชนะครับพี่น้อง
ขอบคุณทั้งสองลำครับวันนี้โอ้โหสูสีกันเหลือเกินครับ